Fan United News ครับ ทางช่อง YouTube Fantasy 800 ครับ อยู่กับผมเปริมี่ มาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของปีศาจแดงกันทุกวันครับ ซึ่งประเด็นในวันนี้เป็นเรื่องผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ซึ่งในยุคของพรีเมียร์ลีกเนี่ย แฟนๆ ก็คงจะนึกถึงภาพติดตาลีลาการเซฟของนายทวารระดับตำนานอย่างปีเตอร์ชไมเคิลหรืออาจจะเป็นเอ็ดวินฟันเดอร์ซาร์ครับ ซึ่งฝากวีรกรรมน่าประทับใจไว้หลากหลายโมเมนต์เลยครับปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยมาในยุคเริ่มต้นของพรีเมียร์ลีกเลยบุกเบิกไล่ล่าความสำเร็จอยู่เฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยแปดปีด้วยกันนะครับอำลาไปหลังจากคว้าทริปเปิลแชมป์ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ส่วนฟานเดอร์ซาร์นี่ก็มาในช่วงบั้นปลายของชีวิตครับ ช่วยยูไนเต็ดเซฟอยู่ หก ปีครับ แล้วก็ปิดฉากอาชีพไปหลังจากแพ้บาร์เซโลนาในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ นับจากนั้นเป็นต้นมามันคือเวลาของดาวิด เดเคอาร์ นะครับ จากจุดเริ่มครับช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบเอ็ด ครับ ซึ่งแมนยูไนเต็ดเนี่ยไปคว้าตัวมาจากแอตเลติโกมาดริดนะครับ มาถึงวันนี้นานกว่า สิบเอ็ด ปีครับที่เขาลงรับใช้ปีศาจแดงนะครับ แต่ในแง่ของความสำเร็จเนี่ยถือว่าน้อยมาในช่วงที่มีความเปลี่ยนแปลงเยอะครับสำหรับปีศาจแดงครับ ก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแค่หนึ่งสมัยเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเรียกตำนานหลายคนก็ยังพูดได้ไม่เต็มปาก แต่ถ้าเรามองในแง่ของความที่รับใช้สโมสรมายาวนาน อันนี้อาจจะได้แต่ตำนานโทฟี่แชมป์หรือความสำเร็จเกียรติประวัติอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อเท่าไหร่ครับ ล่าสุดมีประเด็นเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของ เด เค อาร์ ครับ ซึ่งฉบับปัจจุบันเนี่ยมันจะมีผลถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็มีออปชั่นยืดขยายอีก สิบสอง เดือน มันก็เป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงว่าตอนนี้บอร์ดบริหารกำลังจะเคลียร์กับ เด เค อาร์ ว่าจะเอาไงกันต่อไปนะครับ เหลือสัญญาไม่ถึง หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่รวมออปชั่น แล้วก็ค่าเหนื่อยคุณแพงมากนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ อันนี้คืออตัวเลขที่เขาเซ็นกันไว้ ซึ่งหลายคนก็ตั้งแง่ว่าแพงขนาดนี้ตอบโจทย์ได้ดีแค่ไหน จากภาพที่เราเห็นในซีซั่นที่แล้วแล้วกัน เด เค อาร์ ก็ยังมีปัญหาเรื่องการออกมาตัดบอลกลางอากาศ ซึ่งมันไม่ค่อยทำให้แฟนผีอุ่นใจมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องราวของการใช้เท้าเล่นบอลเตะเปิดเกมต่างๆ มันก็มีบาดแผลให้เห็นมาเป็นระยะลงไปถึงไอ้ช่วงต้นซีซั่นโดยเฉพาะเกมที่แพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ช่วงหลังดีขึ้นหน่อยความเหนียวแน่นหนึบอะไรต่างๆ กลับมาเข้าฟอร์มเมื่อได้แผงกองหลังที่มันลงตัวนะครับคำถามคือปีศาจแดงจะต่อสัญญากับเดฟไหมในเมื่อค่าเหนื่อยมันแพงแล้วมันจะหาจุดลงตัวได้แค่ไหน ถ้าจะต่อแล้วเอาค่าเหนื่อยสูงขึ้นเนี่ยในวัย สามสิบเอ็ด ปีเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคนะสโมสรคงจะ รู้สึกเสียเปรียบผู้รักษาประตูเป็นตำแหน่งที่เฉพาะนะครับเพราะว่าเรื่องอายุเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นอุปสรรคนะสามสิบเอ็ดปีเนี่ยมันโอเคร่างกายแบบไม่ไม่ปราดเปรียวเหมือนเดิมแต่มันมีประสบการณ์มีลูกเก๋าซึ่งหลายๆคนก็ทำไม่ดีตัวอย่างก็คือเอ็ดเวนฟานเดอร์ซาร์นั่นเองครับประจวบเหมาะกับมีข่าวว่าแอตเลติโกมาดริดทีมเก่าของเดฟเนี่ยอาจจะปล่อยยานุบักซึ่งกำลังเดินทางในช่วงสัญญาปีสุดท้ายมกราคมนี้อาจจะโละเพื่อป้องกันการเสียแบบฟรีๆแล้วก็เล็งเอมิเลียโน มาร์ติเนสมือกาวของแอสตันวิลล่าไปเป็นตัวแทนแล้วมันก็เชื่อมโยงกับแมนเต็ดถ้าอยากจะได้โกดีๆสักคนแม้ว่าโอบักเนี่ยในขวบปีนี้มันจะไม่ได้เหนียวแน่นหนึบเหมือนเมื่อหลายฤดูกาลก่อนแต่ก็ยังเป็นโกเกรดดีของยุโรปมีความชัวร์นะครับสามสิบล้านยูโรคือราคาที่ตาหมีอาจจะปล่อยในช่วงตลาดปีใหม่ก็ต้องมาคำนวณคิดให้ดีๆว่าเออเทนฮากพอใจกับเดเคอาแค่ไหนหรือว่าไปว่ากันหลังจากปิดซีซั่นนี้เพราะยังมีออปชั่นให้ต่อรองกันได้อีกนะครับนั่นคือเรื่องราวของนายทวารปีศาจแดงที่ยังต้องรอดูกันต่อไปแล้วก็ก่อนจากการฝากเอาไว้สำหรับช่อง Fantasy แปดร้อย ครับตามคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆของปีศาจแดงครับ